วิญญาณเนี่ยนะอาศัยวัตถุคือกาย อารมณ์คือโผฏฐัพพะ แต่จิตนั้นมาจากเจตนา แต่ภาชนะของเขาคือกายกับโผฏฐัพพะ เป็นที่ที่เกิดขึ้นของเขาแต่ว่าเขาเป็นผลของเจตนา อันถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจไม่สำเนียกมากๆในคำว่าวิบากและกรรมชรูปนะ ถ้ากรรมสกตาเราไม่มั่นคงเนี่ย โอ้อริยสัจเนี่ยรู้สึกจะไกลเกิน คือการพิจารณาเรื่องกรรมสกตาก็คือญาตปริญญานั่นเอง นั้นทำยังไงเราจะมีความรู้เรื่องกรรมเป็นอัธยาศัยของเราไปเลย เป็นทิฏฐิของเราไปเลยเหมือนกับเราอ่านหนังสือออก เห็นอะไรปั๊บอ่านหนังสือได้เลยใช่ไหมคนที่อ่านหนังสือออกเนี่ยเห็นอะไรก็อ่านได้หมดเลย คนที่ศึกษาเรื่องกรรมในคำสอนก็เหมือนกันเห็นอะไรต้องพิจารณาเป็นเรื่องกรรมได้แต่ไม่ถึงกับรู้ละเอียดจนเหมือนกับพระผู้มีพระภาคใช่ไหมสมมติว่าโสตวิญญาณได้ยินเสียงเนี่ยพระองค์บอกได้เลยว่ากรรมนี้ทำเมื่อไหร่ ให้ผลมากี่ระยะแล้วแต่ของเราให้รู้ว่าคำสอนกล่าวว่า จิตชาติวิบากเป็นผลของกรรม ถ้าวิบากที่ได้รับเนี่ยเสียงที่ดีเป็นกุศลวิบากแค่นี้เราก็ได้ดีพอระดับหนึ่งแล้วล่ะชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิระดับหนึ่งแล้วอันสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นแห่งอริยมรรคมีองค์8พรหมจรรย์ก็คืออริยมรรคประกอบไปด้วยองค์8นั่นเองอันสัมมาทิฏฐินั้นจึงมีความสำคัญมาก
เพียงเราตรึกเท่านั้นนะก็ชื่อว่า เป็นการตรึกที่ถูกใช่ไหมครับ
เจริญพรเป็น
เช่นสมมติว่า ถ้าเราเห็นภาพที่ไม่ดีของใครสักคนหนึ่งนี่นะเช่นพิการอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เจริญพร
แล้วเราตรึกว่า ผลที่เขาได้รับนั้นเนี่ยต้องมาจากเหตุไม่ดีเนี่ยนะ
เจริญพร
เพียงเราตรึกเท่านี้เนี่ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิถูกไหม
คือความเห็น
เป็นความเห็นที่ถูก
อันนั้นเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐินะความเข้าใจในเรื่องกรรมเป็นสัมมาทิฏฐิการตรึกในเรื่องกรรมมากๆเป็นสัมมาสังกัปปะ
ครับเป็น
ทำไมองค์มรรคแปดจึงเรียงตามลำดับแบบนั้น ก็บอกว่าบุคคลเมื่อเห็นอย่างไรไอเห็นในที่นี้หมายถึงความเห็นน่ะนะตัวทิฏฐิไม่ใช่จักขุเห็น ถ้าเขามีทิฏฐิอย่างใดเขาก็จะคิดตามนั้น นั้นพระองค์ก็เลยเรียงสัมมาสังกัปปะต่อจากสัมมาทิฏฐิก็จะคิดตามที่เข้าใจ ทิฏฐิก็คือความเข้าใจก็ได้เข้าใจว่านี้เป็นกรรมและผลของกรรมปั๊บคิดเรื่องนี้บ่อยๆนั่นเป็นสัมมาสังกัปปะ คนเมื่อมีความเข้าใจเรื่องนี้บ่อยเข้าคิดแล้วจะพูด พระองค์ก็เลยเรียงสัมมาวาจาต่อมา คนเมื่อพูดยังไงแล้วก็จะทำไปตามนั้นอันนั้นเป็นสัมมา กัมมันตะอาศัยพื้นฐานข้างบนดีขึ้นระดับหนึ่งสัมมาอาชีพจะเกิดมากขึ้นมากขึ้นอันก็เรียงสัมมาอาชีวะต่อไป ทีนี้คนที่มีสัมมาอาชีวะถ้าขาดความเพียรไม่มีผลมาก พระองค์ก็เลยเรียงสัมมาวายามะต่อมา ในความสำคัญของความเพียรพยายาม ฉะนั้นความเพียรพยายามไม่ได้ทำด้วยความประมาท ต้องทำด้วยความไม่ประมาท อันนั้นเป็นสัมมา
สติ
สติแต่ไม่ได้ทำด้วยจิตที่ฟุ้งซ่าน แต่ที่สำคัญมากถ้าหากว่าผู้ที่ไม่มี สัมมาวาจาระดับหนึ่งสัมมาทิฏฐิเกิดยากนะ ถ้าไม่มีสัมมากัมมันตะระดับหนึ่ง สัมมาทิฏฐิก็เกิดยาก ปกติเป็นคนที่พูดความชั่วในปากเนี่ยสมบูรณ์โกหกก็เต็มไปหมดเลย ส่อเสียดที่เรียกว่าส่อเสียดก็คือประเภทนินทาว่าร้ายนะ อันนั้นคือส่อเสียดก็เต็มไปหมดเลย แล้วพุทธวาจาเนี่ยพูดใครคำด่าคำหนึ่ง พูดคำตำหนิคำอ่ะพวกนี้เป็นลักษณะของวาจาหยาบแล้วเรื่องที่พูดไม่เกิดประโยชน์สักอย่างหนึ่งสัมมาทิฏฐิเกิดได้ง่ายไหม โอ้กุศลจิตเกิดแทรกยากสัมมาทิฏฐินั้นต้องเป็นกุศลที่เป็นญาณสัมปยุตฉะนั้นกุศลญาณสัมปยุตนั้นถ้ารักษาวาจาไม่ดีระดับหนึ่งกุศลชนิดนี้เกิดไม่ได้ เกิดก็เกิดยากเต็มทีแล้วนะแทบจะกล่อมเหมือนกับปลูกข้าวผิดที่ผิดฤดูกาลอ่ะ
แสดงว่าเรื่องการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนี้ มันเป็นการปรุงแต่งที่มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะเข้ามาช่วยกันปรุงแต่งแล้วสึกมันเขาจะช่วยกันด้วยนะมันเป็นอัญญมัญญปัจจัยไหมครับ
เจนพาน เจนพาน ส่วนใหญ่การเจริญกุศลธรรมนั้นเป็นประเภทปกตูปะ ตระกูลอุปนิสัยปัจจัยแต่ในขณะที่เขาเกิดขึ้นเป็นอัญญะ ขณะนั้นๆเนี่ยเป็นอัญญะแก่กัน แต่ในการเจริญกุศลนั้นขณะหนึ่งไปสู่อีกขณะหนึ่งการเจริญและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเป็นลักษณะของปกตูปะก็เหมือนกับ
เป็นปกตู
อย่างนี้นะพระสมบัติกับเด็กชายสมบัติคนเดียวกันไหม
ก็คนเดียวกันก็ใช่ ไม่ใช่ก็ใช่ครับ
จะว่าใช่ก็ใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เอาไง ถ้าคนเดียวกันทำไมไม่เหมือนเก่าอ่ะ ถ้าจะว่าคนละคนทำไมไม่เปลี่ยนชื่อไปเป็นอย่างอื่นไปเลยอ่ะทำไมไม่เข้าโครงเหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าจะว่าคนเดียวกันก็ไม่ใช่จะว่าไม่ใช่คนเดียวกันก็ไม่ใช่แต่เป็นความสืบเนื่องกันมา นั้นความสืบเนื่องกันมานั่นเองนั้นกุศลจิตที่เราเจริญนะ คนละวิถีเนี่ยต้องมีภวังค์ขั้นก่อน แต่ว่าวิถีแรกสมมติว่าวิถีที่หนึ่งทั้ง7ดวงเลยนะอนุภาพเขาจะน้อยหน่อย แต่วิถีต่อมาก็จะโตขึ้นอีกนิดนึง วิถีใหม่อีก โตขึ้นอีกหน่อยนึง วิถีใหม่อีกโตขึ้นอีกปีนี้โตเท่านี้ปีหน้าโตขึ้นเลยระดับสติปัญญาก็พัฒนามากขึ้นมากขึ้นลักษณะนี้เรียกว่าปกตูปะนิสยปัจจัย การเจริญกุศลเจริญมรรคมีองค์8นั้นเจริญเอาอุปนิสัย เพื่ออริยมรรคต่อไปไม่ใช่เจริญเอาผลคือไม่ใช่เจริญนานักขคณิกกรรมเพื่อต้องการวิบากแต่ต้องการอุปนิสัยที่ดีมากขึ้น เรียกว่าเจริญกุศลเพื่อกุศล หรือสำนวนพระไตรปิฎกใช้คำว่าธรรมานุธรรมปฏิปติเป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อให้สมควรแก่โลกุตระธรรม ก็เหมือนกับ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดเรื่องกรรมน้อยไปหน่อย แต่พอมาฟังบ่อยๆเข้าเอ๊ะเอาเรื่องกรรมไปคิดมากขึ้นเขาเรียกว่าได้อุปนิสัยไป ลักษณะนี้เรียกว่าอุปนิสัยปัจจัย แต่ต้องดูนะถ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นสาระต่อไปก็จะเกิดง่ายแต่ถ้าไม่คิดว่าเป็นสาระนะถ้าเกิดขึ้นปั๊บอุ้ยอย่ามาคิดเลยเสร็จแล้วนะต่อไปจิตมันก็เชื่อฟังเหมือนกันนะ มันอุปนิสัยตัวหลังมันเข้าไปตัดชั่วไปซะมันก็ไม่ค่อยคิดแล้ว ถ้าบอกว่าความคิดบางอย่างเหมือนสลัดได้อะ มันสลัดจะให้คิดต่อก็ได้ จะไม่ให้คิดต่อก็ได้ สมมตินายโยมผู้การเนี่ยจะคิดให้มันเป็นงานไปตลอดนะถ้าดึงสำคัญมากนะถ้าใส่ใจสัก 3-4 ครั้งนะสำคัญมากเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องนี้เสร็จแล้วนะจิตมันจะคิดเรื่องนั้นเลย แต่ถ้าคิดว่าไอ้นี่ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นไม่มีประโยชน์เดี๋ยวพักเดียวมันเลิกคิดละ คุณบุญชูเล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่าเบียดเบียนตนไหมบอกใช่ เบียดเบียนผู้อื่นไหมใช่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายใช่ไหมใช่เอ๊ะมันก็เลิกคิดได้เหมือนกันนะเขาว่างั้น อย่างสมมติถ้าเราเห็นคนสักคนหนึ่งนะแต่จะเจริญเมตตากับเขาเนี่ยเราเห็นถึงเขาชั่วขนาดไหนก็ตามนะ เรายังมองหาส่วนดีเขาเจอเลย สมมติว่าผู้หญิงด้วยกันบางคนอาจจะไม่ชอบหน้ากันแต่ว่าในตัวของคนคนนั้นมีดีอยู่ไหม ที่เราไม่ชอบเพราะเรานึกส่วนที่เขาไม่ดีใช่ไหมเราก็เลยไม่ชอบ แต่ที่เราลองคิดใหม่นะคนนี้มีลูกใช่ไหมเขารักลูกเขาใช่ไหม เขาเลี้ยงดูลูกใช่ไหมเขาเลี้ยงดูครอบครัวเขาใช่ไหมเขามีพ่อมีแม่เขาเลี้ยงดูพ่อแม่เขาอย่างดีใช่ไหมเขาเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมเขาช่วยเหลือประเทศชาติใช่ไหมเขาไม่ไปปล้นไปฆ่าอะไรที่ไหนใช่ไหมเขามีศีลมีธรรมใช่ไหมแล้วเราโกรธอะไรเขาอยู่ล่ะเดี๋ยวพักเดียวมันก็จะเกิดเมตตาเองนะ แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนยากก็ไม่เป็นไร เอาเรื่องกรรมมาคิดมากๆถ้ายังยินดีในโทสะก็บอกเขาหน่อยนะแนะนำจิตเขาหน่อยจิตเอ้ยถ้าแกมีโทสะมากๆนะเวลาทุกข์ให้ผลต่อไปก็อย่าบ่นนะ อกุศลให้ผลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นทุกข์เมื่อไหร่ทุกข์ก็อย่าเสียใจนะ เพราะก็ตอนนี้ก็ทำเหตุอยู่แล้วใช่ไหม เพราะถ้าเราค่อยๆแนะนำเขานะจิตบางทีมันก็เหมือนกับเด็กๆนั่นแหละถ้าพูดกับเขาดีๆเขายอมเหมือนกันนะค่อยๆตะล่อมเขาหน่อยเดี๋ยวก็ได้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า ช่างศรย่อมดัดศร ชาวนาย่อมไถน้ำ ช่างถากย่อมถากเกวียนถากไม้เพื่อทำเกวียน บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน พระองค์ตรัสไว้เองเลยในคาถาธรรมบท พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นคำสอนทั้งหมดเนี่ยคำสอนเพื่อฝึก แต่ถ้าเราศึกษาคำสอนแล้วยังเหมือนเดิมโอ้แสดงว่าเราแข็งมาก ต่อไปนะท่านพระองคุลิมานกล่าวต่อไปว่า ผู้ใดทำกรรมอันเป็นบาปแล้วย่อมปิดเสียได้ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดุจพระจันทร์ที่พ้นแล้วจากเมฆหมอกฉะนั้น ท่านพูดดีท่านบอกว่า ผู้ใดทำกรรมอันเป็นบาปแล้วก็คืออกุศลเนี่ยเกิดมากคล้ายๆกับท่านนะ ย่อมปิดเสียได้ด้วยกุศล อกุศลเนี่ยมาเป็นเครื่องปิดเครื่องกั้น อย่าลืมนะกุศลมีเท่าไหร่21ดวงเนาะ กุศลโดยจิตมีอยู่21ดวง21ประเภท เจตสิกที่ประกอบ38เจตสิกสามารถประกอบได้38ดวง แล้วกุศลที่ปิดอกุศลได้เป็นกุศลประเภทอรหัตตมรรคกุศลจึงจะปิดได้อันผู้ที่ปิดสามารถที่เจริญกุศลจึงถึงกับปิดได้ ผู้นั้นก็ย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากเมฆหมอก แต่ว่าในบรรดาคนทำกรรมนะก็คือพระองคุลิมานี่ก็ฆ่าเยอะรองลงมาก็คือเพชฌฆาตเคราแดงใครเคยได้ยินนะ เพชฌฆาตเคราแดงเนี่ยเขาเป็นคนที่ตาเหลือกด้วยเหลืองด้วย ตาเหลือกนี่ก็เต็มทีแล้วนะเหลืองเลยมีใครกล้าสบตาสักคนหนึ่งนะ ก็สมัครงานจนไม่มีใครรับอ่ะ ไปสมัครเป็นโจรอ่ะ หัวหน้าโจรก็บอกรับไม่ได้ ดูหน้า นะดูหัวจรดเท้าเลยบอกไอ้นี้ใจมันเกินร้อยแน่นอน คนหน้าตาสีหน้าแบบเนี้ยเคราแดงด้วยตาเหลือกเหลืองเคราแดงเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะ กินนมแม่เสร็จแล้วสามารถเอาดาบตัดได้เลย ใจเขาขนาดนั้น สามารถที่จะตัดคอพ่อแล้วดูดกินเลือดได้คนมีหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็สมัครเป็นโจรโจรยังไม่รับเลยอ่ะ โอ้โหทีนี้ทำยังไงอ่ะแต่ทีนี้ก็ประโยค่าเขาดีก็เลยไปตีสนิทลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าโจรก็เลยไปรับใช้อุปถากทุกอย่างทีนี้ลูกพี่ก็ค่อยฝากก็ได้เป็นโจรเหมือนกัน โจรก๊กนี้เนี่ยปล้นมานานแล้ว จนมีข่าวลือจนพระราชาเนี่ยสั่งจับเอาทหารเนี่ยไปจับมาได้ทั้ง500นั่นแหละ พอจับมาแล้ว ทีนี้ก็ตัดสินทำไงดีอ่ะ500เนี่ยมันโจรที่มีชื่อเสียงมากตัดหัวมันทิ้ง เอ๊ะเราใครมาตัดคอล่ะคะนี่ คือสมัยนั้นไม่มีเพชฌฆาตใช่ไหม ก็มีคนหัวใสคนหนึ่งก็บอกว่าจะไปยากอะไรถ้าใครเป็นคนตัดคอนะก็ให้คนนั้นเป็นไทยไป ใครกล้าตัดคออ่ะคนนั้นเนี่ยพ้นโทษ นี่เอาไงดีก็ไปถามหัวหน้าบอกหัวหน้าบอกทำไม่ได้หรอก อยู่กินกันมาตั้งนานแล้ว คนที่2 3 4 5ไม่มีใครทำได้ไปจนถึงไอ้คนสุดท้ายบอกโอ้เรื่องแค่นี้เอง วันเดียวนั่นน่ะ499ฉับไป ขอหลุดหมด ทีนี้วันหลังจับโจรได้อีกเอ๊ะทำยังไงดิก็ไปเรียกไอ้คนเมื่อวานนี่มา ตัดอีก500อีก แกเนี่ย4 วันอ่ะตัดไป 2,000 เกือบ 2,000 ทีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ตัดวันละคน2 คนเนี่ยตามธรรมเนียมเนี่ยนะ อยู่ประมาณ55 ปี คูณเข้าไปนะจะกี่ศพดิ โอ้โหมากมายมหาศาลเลยนะ โอ้ถ้าเป็นเราอะเนาะกรรมมันนั้นเนี่ย ทีนี้วันหนึ่งพอตอนหลังเนี่ยหมดแรง ฟันไปฉับหนึ่งคอไม่ขาดเลยต้องฉับที่สองจึงคอจะหลุด สงสารโจรมันปลดมันเถอะก็เลยปลดทีนี้ในช่วงที่เป็นเพชฌฆาตเนี่ยนะ ก็ไม่เคยใช้ผ้าใหม่เลยไม่เคย ทานข้าวปายาตเลย นี่ก็ทำไงก็สั่งภรรยาว่าทำข้าวปายาตเตรียมผ้าใหม่นะฉันจะใส่ผ้าใหม่ ก็ไปอาบน้ำระหว่างทางเห็นพระสารีบุตรก็เลยนิมนต์ไปฉัน มนต์ไปฉันทีนี้พอจะฉันพระสารีบุตรจะแสดงธรรมให้ฟัง เขาเนี่ยเดือดร้อนใจมากเลยเราก็ทำบาปมาตั้งเยอะแยะเลยนะยืนฟังธรรมไปพระสารีบุตรท่านก็ถาม นี่ที่ฆ่าเนี่ยฆ่าเองหรือว่ามีคนใช้ให้ฆ่า ก็บอกมีคนใช้ให้ฆ่า แล้วบาปไปอยู่ที่ใคร บาปมันต้องอยู่ที่คนใช้สิ ก็นึกว่าบาปนี่จะต้องอยู่ที่คนสั่งอ่ะ แกก็เลยสบายใจเลยนะพอสบายใจปั๊บพระสารีบุตรแสดงธรรมได้อนุโลมญาณ ฟังธรรมแล้วคิดตามธรรมได้อนุโลมญาณ พอได้อนุโลมญาณแล้วก็พระสารีบุตรก็จบธรรมเทศนา เพชฌฆาตตามไปส่งพระสารีบุตรระหว่างทางวัวตัวหนึ่งก็ขวิดตายเกิดที่ไหนดี เกิดที่ดาวดึงส์ ตรงนี้ไงพระองคุลิมานก็เลยบอกว่าผู้ใดทำกรรมอันเป็นบาปแล้วย่อมปิดเสียได้ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์ซึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้น ภิกษุใดแลยังเป็นหนุ่มย่อมขวนขวายในพระพุทธศาสนาภิกษุนั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง ดุจพระจันทร์ซึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้น ขอศัตรูทั้งหลายของเราจงฟังธรรมกถาเถิด อยากให้ศัตรูที่เคยผูกอาฆาตพยาบาทคือฆ่าหนึ่งคนเนี่ยในคนหนึ่งคนเนี่ยเขามีญาติไหม มีฮันใครที่เคยมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานมีอะไรที่ถูกโจรองคุลิมานฆ่าไปก็ผูกเวรไว้ตลอดนะ อันพระองคุลิมานก็เลยเจริญเมตตาในสัตว์ว่าเอ้ยขอสัตว์ทั้งหลายจงฟังธรรมกถาเถิด ขอศัตรูทั้งหลายของเราจงขวนขวายในพระพุทธศาสนาเถิด ขอมนุษย์ทั้งหลายที่เป็นศัตรูของเราจงคบสัตบุรุษเถิด ก็และผู้ชวนให้ถือธรรมเถิด ก็คือท่านเนี่ยมีเมตตาใช่ไหมเจริญเมตตาอยากให้ศัตรูอะไรเนี่ย มีความ เจริญงอกงามเป็นการเจริญเมตตาอย่างหนึ่งเหมือนกันของท่าน ขอจงคบความผ่องแผ้วคือขันติความสรรเสริญคือเมตตาเถิด ขอจงฟังธรรมะตามกาลปรารถนาต่อศัตรูนะถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำเจริญเมตตาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน คือปรารถนาอยากให้เขามีความเจริญงอกงามในธรรม ปรารถนาให้เกิดความสุขความเจริญอ่ะลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งของการเจริญเมตตา เราไม่ต้องบอกว่าอยู่เป็นสุขเป็นสุขเธอมีความสุขความเจริญอย่างนี้ก็ได้ขอให้เจริญงอกงามในพระธรรมคำสอนก็ได้ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสฟังธรรมให้มากๆนะสภาพจิตถ้าหวังแบบนั้นจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะของเมตตาอย่างหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะเจริญความคิดในลักษณะนี้ได้ และก็บอกว่าขอจงกระทำตามธรรมะนั้นเถิดนะพอฟังอย่างนั้นแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นด้วยนะ ผู้ที่เป็นศัตรูนั้นไม่พึงเบียดเบียนเราหรือใครๆอื่นนั้นเลยอย่าเบียดเบียนเรานะคืออย่าเบียดเบียนตัวเองด้วยอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นด้วย พูดถึงความสงบอย่างยิ่งแล้วพึงรักษาไว้ซึ่งสัตว์ที่สะดุ้งและมั่นคง ท่านก็บอกว่าพระองคุลิมาลเนี่ย เป็นผู้ที่ถึงความสงบที่สุดแล้วความสงบในที่นี้หมายถึงพระนิพพานอันท่านเข้าถึงพระนิพพานจริงๆแล้วท่านจึง รักษาไว้ซึ่งสัตว์ที่สะดุ้งและมั่นคงก็คือท่านมีจิตที่เป็นเมตตาหวังดีปรารถนาดีต่อสัตว์ทั่วหน้า คนทดน้ำย่อมชักน้ำไปได้ ช่างศรย่อมดัดลูกศรได้ช่างถากย่อมถากไม้ได้ฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมทรมานตนได้ฉันนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นบัณฑิตเนี่ยเขาจะฝึกตนตนในที่นี้หมายถึงฝึก จิตนั่นเอง ฝึกจิตไม่ให้มันไหลไปกับบาปถ้าหากว่าคนที่ปล่อยให้จิตเป็นบาปคนประเภทนั้นชื่อว่าคนชนิดไหน คนเกียจคร้าน ไม่มีหิริโอตตัปปะในกุศลธรรม คนที่ปล่อยให้ใจเป็นบาปคำสอนกล่าวไว้เลยว่าเป็นคนที่เกียจคร้านถึงตื่นอยู่ก็ชื่อว่าเป็นคนหลับ เพราะในขณะนั้นๆเขาหลับจากกุศลน่ะนะ อันบัณฑิตทั้งหลายเขาฝึกตนผู้ที่เจริญวิริยะสังวร พันพวกนี้จะสังวรที่จะละบาปละอกุศล และ พยายามที่จะให้กุศลจิตเกิดขึ้นมากๆนี้เรียกว่ามีวิริยะสังวรหรือสัมมัปปทานสี่แต่เขาบอกโอ้ปล่อยมันไปเถอะมันมีปัจจัยแล้วมันก็เกิดมันได้ปัจจัยแล้วมันก็จะตกนรกเหมือนกันก็ต่ออีกคำหนึ่ง คนบางพวกย่อมฝึกสัตว์ด้วยท่อนไม้บ้างด้วยขอบ้างด้วยแส้บ้างเราเป็นผู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกแล้วโดยไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศาสตรา เมื่อก่อนเรามีชื่อว่าอหิงสกะแต่ยังเบียดเบียนสัตว์อยู่ วันนี้เรามีชื่อตรงกับความจริงเราไม่เบียดเบียนใครๆเลย โทสะท่านไม่มีแล้วใช่ไหมจิตที่คิดกระทบกระทั่งในสัตว์อื่นไม่มีเมื่อก่อนเนี่ยได้แต่ชื่อมา เมื่อก่อนเราเป็นโจรปรากฏชื่อว่าองคุลิมาน ถูกกิเลสดุจห้วงน้ำใหญ่พัดไปมาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแล้ว เมื่อก่อน เรามีมือเปื้อนเลือด ปรากฏชื่อว่าองคุลิมาน ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะจึงถอนตัณหาอันนำไปสู่ภพเสียได้ ถ้าหากว่าท่านยังไม่ละตัณหานะท่านคงได้ปฏิสนธิใน อบายแน่นอนเลย เรากระทำกรรมที่ทำให้ถึงทุคติเช่นนั้นไว้มาก อันวิบากของกรรมถูกต้องแล้วก็คือเวลาไปบิณฑบาตใช่ไหม บาตรเนี่ยแตกเลยอ่ะนะ แต่บัดนี้ท่านก็เป็นผู้ไม่มีหนี้ เป็นผู้ที่ไม่มีหนี้บริโภคโภชนะ การบริโภคมีอยู่4อย่างด้วยกัน หนึ่งเป็นทยบริโภคบริโภคอย่างโจรขโมย สองเป็น อินะบริโภคบริโภคอย่างคนเป็นหนี้สามทายัชชะบริโภคแล้วก็สุดท้ายบริโภคแบบ สามีคือเจ้าของ ข้อแรกก็คือผู้ไม่มีศีลบริโภคเรียกว่าทยบริโภคบริโภคอย่างขโมยถ้าบริโภคโดยที่ไม่พิจารณาเรียกว่า บริโภคแบบคนเป็นหนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์หมายถึงสามีบริโภคนั่นเอง พวกชนที่เป็นพาลสามปัญญาย่อมประกอบตามซึ่งความประมาท ผู้ที่กุศลจิตไม่เกิดเนี่ยคนนั้นแหละชื่อว่าคนประมาทแล้ว ส่วนนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐฉะนั้นตามรักษาสติตามเจริญกุศลเหมือนคนรักษาทรัพย์ ท่านทั้งหลายจงอย่าประกอบตามซึ่งความประมาท อย่าประกอบตามความชิดชมด้วยสามารถความยินดีในกาม อย่าปล่อยจิตให้เป็นกิเลสกามอย่าไปผูกพันกับวัตถุกามอย่าไปปล่อยจิตให้ไหลไปกับกามเหล่านั้น เพราะว่าผู้ไม่ประมาทแล้วเพ่งอยู่ เพ่งมีกี่อย่าง เพ่งมีสองอย่างก็คือเพ่งลักษณะกับเพ่งอารมณ์ลักขณูปนิสฌานกับอารัมมณูปนิสฌานเพราะว่าผู้ไม่ประมาทเพ่งอยู่ย่อมถึงความสุขอันไพบูลย์ การที่เรามาสู่พระพุทธศาสนานี้เป็นการมาดีแล้วไม่ปราศจากประโยชน์ ไม่เป็นการคิดผิดคิดถูกแล้ว บรรดาธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำแนกไว้ดีแล้วเราก็ได้เข้าถึงธรรมะอันประเสริฐสุดแล้ว การที่เราได้เข้าถึงธรรมะอันประเสริฐสุดนี้เป็นการถึงดีแล้ว ไม่ปราศจากประโยชน์ไม่เป็นการคิดผิด ธรรมะที่ว่านี้ก็คือพระนิพพาน วิชาสามเราบรรลุแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเรากระทำแล้วดังนี้โอ้เราก็ได้มีบุญเหมือนกันนะได้อ่านของท่านมั่งนะก็ได้อ่านของคนที่พ้นทุกข์นี่ก็โอ้ได้บุญแล้วนะถ้าหากว่าเราคิดจะเจริญกุศลธรรมเหล่านี้ด้วย สิ่งเหล่านี้แหละคือสรณะของเรา ผู้ใดสามารถที่จะทรงจำคำสอนเหล่านี้แล้วไปค่อยๆเป็นเครื่องฝึกจิตใจของเราบ่อยๆคนนั้นแหละชื่อว่ามีธรรมะเป็นสรณะมีธรรมะเป็นที่พึ่งผู้ใดมีธรรมะเป็นสรณะผู้นั้นก็ชื่อว่ามีพระผู้มีพระภาคเป็นสรณะด้วยชื่อว่ามีพระสงฆ์เป็นสรณะด้วยเพราะว่าพระสงฆ์ท่านปฏิบัติตามนี้แหละพระสงฆ์คือยังไงก็เหมือนพระองคุลิมานที่ท่านปฏิบัติตามคำสอนจนได้บรรลุมรรคผลนี่แหละคือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองคุลิมาเนี่ยถึงโลกุตระสรณคม พระองคุลิมาเนี่ยได้วิชาสาม ของเราเนี่ยถ้าได้อย่างน้อยที่สุดมีศรัทธาในคำสอนเหล่านี้เห็นว่าคำสอนเหล่านี้เนี่ยเป็นคำสอนที่ประเสริฐเป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นคำสอนที่ชี้ทางแห่งความดับทุกข์ได้ผู้ที่เลื่อมใสในคำสอนแล้วยอมรับเอาคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติตาม ผู้นั้นชื่อว่าถึงพระธรรมเป็นสรณะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตถ้าเราเข้าใจพระธรรมขนาดนี้มากขนาดไหนเราก็เข้าใจพระผู้มีพระภาคเจ้าขนาดนั้นแหละแต่ถ้าพระธรรมเหล่านี้เราเข้าใจน้อยเราก็เข้าใจพระพุทธเจ้าน้อยการถึงไตรสรณคมของเราก็น้อยไปด้วยถ้าไตรสรณคมเราน้อยทิฏฐุชุกรรมในบุญกิริยาวัตถุ10เราก็น้อย เมื่อทิฏฐิชุกรรมเราน้อยทานกุศลเราก็เกิดน้อย ศีลกุศลเป็นต้นเราก็จะเกิดน้อยด้วยกุศลส่วนอื่นๆก็จะเกิดน้อย แสดงว่า มันมีอย่างอื่นมากไปแล้วใช่ไหม ถ้าพูดอย่างหนึ่งน้อยเนี่ยแสดงว่าอีกอย่างต้องมาก อะไรเนาะมาก อกุศลเนี่ยนะโอ้มันทำมาหลายชนิดเหมือนกันนะแต่ละอย่างเนี่ยฆ่าสัตว์มันก็อบายได้เหมือนกันนะอทินนาทานลักตะตังแม่ตั้งหลายครั้งอ่ะให้ผลได้ฉะนั้นเหตุเหล่านั้นเราเจริญแล้วอ่ะเมื่อเจริญแล้วเนี่ยนะเจตนาก็มีผลเมื่อเจตนามีผลปั๊บ แต่จะเป็นไปได้ก็คือเราทำกุศลให้มันให้ใจเนี่ยนะมั่นคงกับกุศลให้มากๆให้ใจเราเนี่ยถึงนึกถึงอกุศลเมื่อไหร่ปั๊บถ้าคนฉลาด เขาจะเอาอุจจาระมาทำปุ๋ยใช่ไหมได้ยินนะ คนที่กุศลจิตเกิดบ่อยๆปั๊บเขาจะพิจารณาอกุศลที่เคยเกิดในอดีตด้วย นั่นเป็นเพราะอวิชชาแท้ๆทำให้ทำอกุศลซึ่งไม่น่าทำก็ต้องทำนั่นคือโทษของการไม่รู้อริยสัจ นั่นคือโทษของการที่ไม่มีสรณะนั่นเป็นโทษของผู้ที่ยังอยู่ในสังสารวัฏฉะนั้นตอนนี้เราได้เห็นโทษอันนั้นแล้วทำอย่างไรกุศลจิตจึงจะเกิดบ่อยๆขึ้น ถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการเจริญกุศลโดยหลายๆอย่างนะถ้าผู้ที่ศึกษาพระธรรมหลายๆสูตรหลายๆแห่ง คือศึกษาในพระไตรปิฎกเนี่ยนะหลายๆสูตรจะมีอุบายในการคิด จะทำให้ฉลาดคิดถึงอาศัยเรื่องที่ไม่ดีก็สามารถที่จะปรับให้ดีได้ สามารถอาศัยเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากเขาก็ยังเจริญกุศลได้ ยังสามารถที่จะเจริญกุศลได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างน้อยๆที่สุด เขาจะไม่ปล่อยให้จิตไหลไปเรื่อยเฉยโดยที่เป็นความเศร้าหมองแต่จะเป็นการสังเวช แทนที่จะเป็นโทสะใช่ไหมอุทธัจจะกุกุจะหรือกุกุจะเกิดขึ้นจะเป็นโทสะแต่ถ้าสังเวชใจพิจารณาเรื่องกรรมเป็นต้นเป็น กุศล ก็จะแปรสภาพตรงนั้นแต่ว่ากุศลนั้นจะเป็นกุศลประเภทโอตตัปปะก็จะเกิดมากขึ้น โอตตัปปะก็จะเกิดมากขึ้นเมื่อโอตตัปปะเกิดมากขึ้น จะทำให้สังเวชที่ผ่านมาเนี่ยนะทำให้สมาทานในกุศลมั่นคงขึ้น ทำให้เรามั่นใจในการเจริญกุศลมากขึ้น กุศลจิตเราจะเกิดบ่อยขึ้นโดยอาศัยเหตุการณ์เก่า เพราะว่าเหมือนกับคนที่เคยอดอยากมาแล้วคนเหล่านั้นจะประหยัดค่อนข้างมาก อาศัยเหตุการณ์ที่ผ่านมามาสอนเขา ก็บอกว่าพระหรือผู้ที่เจริญคำสอนของพระผู้มีพระภาคนั้นน่ะต้องเอากุศลเป็นหลักว่ากุศลต้องเจริญขึ้น ถ้าบอกว่าอยู่ที่ใดแล้วกุศลจิต เรียกว่ากุศลที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดไอ้ที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมหายไปก็บอกรู้กลางวันให้ไปกลางวันรู้กลางคืนให้ไปกลางคืนเท่านั้น รีบหนีไปเถอะแสดงว่าวิบัติแล้วตรงนั้น ในสูตรเนี่ยว่าอย่างนั้นเลยนะลักษณะถ้ารู้แล้วก็ให้หลีกเลี่ยง ประเทศใดที่เกี่ยวข้องแล้วกุศลไม่เจริญบุคคลใดเกี่ยวข้องแล้วกุศลไม่เจริญหรือว่า พอเราศึกษาพระธรรมอย่างนี้เราจะรู้แล้วอะไรคือกุศลใช่ไหม การตรึกเรื่องราวเหล่านี้มากๆเป็นกุศลถ้าเกี่ยวข้องกับใครแล้วเอ๊ะคิดเรื่องนี้น้อยไปหน่อยนะหรือบันทอนในการคิดเรื่องนี้เขาเรียกว่าคนนั้นเป็นอสปายะ ไม่ใช่บุคคลสปายะ